หนึ่งสาม เอาลุยเลยกินแล้วโอ้โหโอ้ยระวังติดคอนะค่อยๆนะโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเบื่อจังเลย
เอาหนมหมดแล้วพี่
อ้าว อ๋อ หนูหมดแล้วเหรอ ของพี่อ่ะ เอ้าหมดแล้วเหมือนกัน พี่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย ดูทีวีก็เบื่อ เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาเนี่ย
นั่นสิพี่
เบื่อเนาะ หลังเลิกเรียนน่ะ ดูทีวีก็เบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรเลย ขนมก็หมด
ในระหว่างที่ออมเล็ตและเฌอเบ็ทนั่งดูทีวี พ่อเอ็มก็ได้ย่องเดินเข้ามาในบ้าน พร้อมกับถือกล่องขนม erko เมโลพัทกล่องใหญ่เข้ามา
กำลังทำอะไรกันนะ ใส่ดูทีวีแน่เลย เอาแอบไว้ก่อนดีกว่า วันนี้ซื้อขนมมาให้ลูกๆนะ เดี๋ยวคิดเกมให้เขาเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันว่าพ่อเอ็มจะคิดเกมอะไรให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเล่นแก้เบื่อนะครับ อ่าเป็นไงพ่อมาไวกลับไววันนี้ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ
อ่าดีใจแล้ววันนี้พ่อก็มีขนมของโปรดที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทชอบด้วยนะก็คือมัสเมลโล่ใช่ไหม
ได้อยากกินพอดีเลย
อยากกินพอดีเลยใช่ไหมและมัสเมลโล่ที่พ่อเอามาให้วันนี้ก็คือ
อูเจ
erko เมโลพัทนะครับก็คือขนมที่ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเวลาเข้าไปเซเว่นเนี่ยเขาชอบกินมากแต่วันนี้พ่อเอ็มไม่ได้ให้เขากินเปล่าๆนะครับอาจจะเอามาให้เขา
เล่นเกม
เล่นเกมดีกว่าเล่นเกมก็ต้องมีรางวัลนะนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งทีมก่อนว่าเราจะเอาสีอะไรดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราลองมีสองสีนะครับก็จะมี erko เมโลพัสสีชมพูรสสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็จะมี erko เมโลพัสสีม่วงนะครับ
เอาสีม่วง
อ่ะเราลอง
เอาสีม่วง
อ่ะเป่าชุบกันดีกว่าให้เลือกให้เลือกก่อน ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงชุบอ้าวออมเล็ตได้เลือกก่อนออมเล็ตเอาสีอะไรคะ
เอาสีนี้ค่ะ
อ๋อสีม่วงให้น้องเหรอโอ้ออมเล็ตเป็นคนเสียสละมากเลยอ่ะไป
ใช่
ฮ่ามา เดี๋ยวจะมีเกมให้เล่นทั้งหมดสามเกมนะโอเคไหมแต่ว่า
อ่ะ
แต่ละเกมจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นเกมกันเลยเดี๋ยวขอเตรียมสถานที่แป๊บนึงนะครับ มาครับแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมแล้วนะครับสำหรับเกมแรกนะเดี๋ยวผมจะเก็บขนม erko เมโลพัทก่อนนะ อ่ะเอาตอนนี้เขากำลังหยันเชิงกันอยู่นะเขากำลังหยันเชิงกันอยู่นะเจอแน่โดนแน่ ครับกติกาง่ายๆนะครับพ่อเอ็มจะเริ่มให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเนี่ยแกะขนมมัสเมโล่ของ erko เมโลพัทเนี่ยนะครับไม่ได้ให้กินแข่งกินนะให้แข่งแบบว่าเอาเรียงนะเราจะเริ่มเรียงตั้งแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวตัวนี้ไปนะจนจบเพลงนะครับเอานะครับจะเริ่มกติกานะเดี๋ยวเพิ่มจะเปิดเพลงแล้วกันนะครับถ้าเพลงจบเมื่อไหร่นะครับใครต่อได้ยาวสุดคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปในเกมแรกนะพร้อมยังครับทุกคน
ก็ขอกินหมดก่อน
พร้อมเลยนะเรียงแต่ตรงนี้เลยนะเอาแล้วนะดูออมเล็ตกับเฌอเบ็ท standby แล้วเอาเตรียมให้พร้อมวางขนมอะไรให้พร้อมนะห้ามวางที่พื้นด้วยนะสาม สองหนึ่ง เริ่มได้ ไปแล้วไปแล้ว อุ้ยโอ้โห เอาแล้วเวลาเดินแล้วครับ อ้าวแข่งกันแล้วแข่งกันแล้ว โอ้ยมันห่างจังเลยอะ เร็ว เร็ว เอา เอาโอ้ของเลยต่อดีมากเร็วเร็วลูก ใครต่อได้ยาวกว่ากัน เอาแข่งสู้ๆ
พ่อเอ็มก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าใครเอาชนะ
โอ้โห ก็น้องยังเด็กอยู่อ่ะแต่น้องได้แค่นี้ก็เก่งแล้วนะออมเล็ตนี่แบบเรียงเออร์โก้เมโลพัทได้ตรงดิ่งมากส่วนน้องเฌอเบ็ทนี่แบบเหมือนงูเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเกมแรกคนที่ชนะก็คือ ออมเล็ตเดี๋ยวเรามาเริ่มไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมที่สองกันต่อเลยนะครับและแล้วนะครับเกมที่สองของเรากำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเป็นเกมอะไรดีนะ
ไม่เป็นไร
เกมสร้างวงกลมสร้างเมืองล้อม เออร์โก้เมโลพัทนั่นเอง
เราเราเป็นคนได้ไหม
ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องสร้างวงกลมเนี่ยต่อกันให้เป็นวงกลมให้ได้นะเนี่ยล้อมไว้ใครเสร็จก่อนหรือว่าใครเป็นวงกลมมากที่สุดระหว่างเพลงเล่นอยู่คนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะทุกคน standby เตรียมตัว เอาละครับพอเข้าใจกติกากันดีแล้วใช่ไหมออมเล็ตเฌอเบ็ท
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจยังเฌอเบ็ทดูเฌอเบ็ทตั้งใจมากเกมนี้เฌอเบ็ทจะต้องมาล้างตาให้ได้นะครับเราอย่าลืมนะครับทำเป็นวงกลมให้ได้นะภายในเวลาที่เพลงเออร์เกอร์เมโลพัทกำลังเล่นอยู่นะครับสามสองหนึ่ง เอาแล้ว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  อย่าอย่าห่างมากเอาใกล้ๆจะได้ล้อมได้
E R K O erko E R K O erko
เร็วเร็วเร็วรีบวาง
E R K O
โอ้โหออมเล็ตฉลาดมากครับ เร็ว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 
เอโก้
เอาเอาแข่งต่อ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 อุ้ยอุ้ยมีสิทธินะมีสิทธินะใครเห็นเหมือนพ่อเอ็มบ้างว่ามีสิทธิ์อยู่นะนี่มีสิทธิ์อยู่นะเนี่ย
ป๊าป๊า
ก้มหน้าก้มตาก้มหน้าก้มตาทำเลยก้มหน้าก้มตาทำเลย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เชียร์ใครคอมเมนต์บอกได้เชียร์ใคร เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับ รั้วมาร์ชเมลโล่กำลังจะล้อมแล้วนะครับเอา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 ตัว
แต่มันไม่พออ่ะ
ไม่พอหรือยังไงไม่พอหรือยังไง ไม่พอหรือเรากว้างเกินไปเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้ว
มันติดจับ
เอาแล้ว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 
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว และคนที่ชนะคือ น้องเฌอเบ็ทนะครั
เย
บนี่ดี้ใจกับน้องด้วยเห็นไหมก็คือน้องเฌอเบ็ทอะเขาเสร็จก่อนนิดเดียวนะครับเพราะว่าเขาตีวงไม่ค่อยกว้างมากออมเล็ตตีละเอียดติดติดกันแต่ว่ากว้างไปนิดนึงนะก็เลยให้น้องเฌอเบ็ทนะเสมอกันอะเราก็จบไปสองเกมแล้วไม่รู้จะเล่นเกมอะไรต่อดีเฌอเบ็ท
ไม่รู้หรอกค่ะ
ไม่รู้เลยเหรอออมเล็ตพอจะนึกออกไหม
นึกอยู่
นึกอยู่เหรอเอาเกมอะไรเดีย
กินขนมให้หมด
แข่งกันกินขนมเหรอ เอาไหม
เอาค่ะหนูกินเก่งมาก
ยังไงอ่ะออมเล็ตก็กินหมดกินเก่งของจริง
เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะใครจะเป็นฝ่ายชนะนะแข่งกินจุกินไวใครกินหมดก่อนคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับอ้าวโกงกันแล้วเริ่มโกงแล้วอย่าเพิ่งถือห้ามเพิ่งถือ <laughs> อย่าเพิ่งถือสิอย่าเพิ่งถือสิ อ่าอย่าเพิ่งถือนะพร้อมหรือยัง
หนูอยากกินแล้วค่ะเร็วๆ
ฮ่าฮ่าอยากกินยังคะ
อยากกินแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะรอสุดท้ายนะใครกินหมดก่อนคนนั้นชนะสาม สอง หนึ่งสาม <laughs> เอาลุยเลยกินแล้วโอ้โหโอ้ยระวังติดคอนะค่อยๆนะโอ้โหโอ้โห อ่า
เออ
โอ้ย เป็นไงวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
เออแล้วก็แข่งกันก็มีแพ้มีชนะบ้างเป็นธรรมดานะครับแล้วเป็นไงบ้างคิดว่าขนมเออร์โก้เมโลพันนี่เป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยอิ่มมาก
ถูกใจเลยนะครับแล้วก็ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ร้านของชำอะไรก็มีขายหมดเลยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
ลืมตาดูของรางวัลได้ เอาไปเก็บไว้กินกันทั้งเดือนเลยนะครับแบ่งกันกินนะกินด้วยกันนะอยากกินรสอะไรก็กินเลยนะครับ
กินอันไหนก่อนพี่เมย์ กินแบบ
ว้าวมีหลายรสเลยพ่อเอ็ม
ใช่มีหลายรสเลยนะครับโดยเฉพาะรสสีม่วงกับสีชมพูเนี่ยจะขายดีมากนะครับอร่อยมากมีทั้งรสแอปเปิลเขียวโคลาแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับขนมเออร์โก้เมโลพัทนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยววันหลังเรามีคลิปดีๆเรามาถ่ายเกมกินมัสเมโล่กันใหม่แล้วกันนะโอเคไหม
โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับรายละเอียดเพิ่มทิ้งไว้ใต้ description ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเฮ้ยหนูชอบหนูชอบใช่ไหมหนูชอบโคลาใช่ไหมล่ะดีออมเล็ตชอบรสอะไรออมเล็ตชอบอะไรนี่เอออันนี้แอปเปิลเขียวก็อร่อยนะ ฝากบ๊ายบาย
พี่ใหม่มากินกัน